สวัสดีค่ะ วันนี้มีบ้านน็อคดาวน์มาฝากนะคะ หลังนี้เป็นทรงปั้นหยา 105 ตารางเมตรนะคะ สวยงามมากๆเลย ค่ะ ก็จะแบ่งเป็น1ซุ้ม1ซุ้มบันได 1ซุ้มศาลานะคะ แล้วก็มี1ระเบียง 1ห้องโถง 2ห้องนอน 1ห้องครัว 2ห้องน้ำนะคะ หลังนี้สวยงามมากเลย เป็นไม้สักนะคะ ตรงซุ้มบันไดนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นระเบียงหน้าบ้าน
3 เมตรไม่ต่ำนะครับท่านผู้ชมส่วนห้องนอนจะไม่ต่ำกว่า3 เมตร 5นะครับท่านผู้ชม ไปดูด้านหลัง
ค่ะตรงนี้จะเป็นภายในห้องโถงนะคะ
ของตัวบ้านนะครับนี่แต่ว่ากันนะครับ
ฝ้าเพดาน ตรงนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ภายในห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นๆกันนะคะ ค่ะ แต่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงกลางนะ ระหว่างห้องนอนทั้งสองห้องนะคะ ค่ะ ตรงนี้เป็นห้องครัวนะคะ มีซิงค์ให้เรียบร้อยเลย ตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่2นะคะ ค่ะ ห้องนอนห้องที่2นะคะ ห้องนี้ สวยงามมาก